สองผู้กล้า
หาที่กำบังทั้งหมดเลยนะครับอย่าไปยืน
สำหรับผู้ที่จุดบั้งไฟนั้น4 คนก็ได้นะครับ
4 คนก็ได้2 คนก็ได้ใช่ไหม ผู้เดียวได้อยู่เพื่อนนี่
ส่วนมาก ผู้ที่ทำการจุด4 คนก็ได้
<laughs>
จุดแล้วครับท่าน
เข้าที่กำบังเลยครับเข้าบังเกอร์เลยท่านผู้ชมให้ยืนอยู่ตรงนั้นไม่เข้าก็ได้ โอ้ยจังมันยืนบนใกล้
ครับ ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงาม หมากอร่อยหอม รับประกันคุณภาพโดยช่างทิวรูปหล่อ
จังซี่เรามันบ่เป็นหยังดอก
แนวนี้แล้วเขาบยานนักเทือ
เขากับบ่ย่านใกล้เขาเขาใกล้เขาใกล้เขา
ใครตัวเขาบอกเขาไปจูดซอย
10 ล้านพร้อมหรือยังครับเคลื่อนมาเลยครับเคลื่อนมาเลย
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
กำลังจะ อยู่
ทยอยออกแล้วครับสำหรับทีมงาน จะเหลืออยู่เฉพาะคนที่ทำการจุด ยังไม่เห็นสัญญาณไฟจุดแล้วครับท่าน จุดแล้ววิ่งออกมาเลยนะครับ เข้าแล้ว
<laughs> โอ้ยดับไป
เข้าแล้ว
ดับไปก่อนเพิ่นว่า
แล้วก็ขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงาม เทพวิหกเหินฟ้า หนุ่มดาเซียง
โอ้ยบักแง้วบักแง้ว
เรามาลุ้นต่อไปว่า
บักแง้วเจ้าจะเอาไปใช้บักแง้วนะ
ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
บักแง้วเจ้าสิไปขายใช้นะมาพี่ก่อนนะ โอ้ย บักแง้วบักแง้วมาพี่ห้วย เจ้าสิไปขายใส่ เอามาให้ข่อยเส้นได้ไหมยัง ชิมก่อนเด้อ
ในช่วงนี้นะครับลมกำลังดี อากาศกำลังเหมาะ นะถ้าเผื่อว่าบั้งไฟขึ้นไปสูงๆแล้วร่มกลางสมบูรณ์ในจังหวะที่เหมาะ
จักบาท
ก็จะทำเวลาได้เยอะนะครับ
ฮะ เอากำนึง
ท่านผู้ชมที่เคารพถ้ามีออกอาการ ปวดหัวตัวร้อน แต่ว่าเหงื่อใครไม่ออกนะครับรู้สึกหายใจไม่อิ่มท้อง ระมัดระวังเกี่ยวกับอาการ heat stroke นะครับขอแนะนำให้ท่านดื่มน้ำเยอะๆนะครับใช้ความเย็นจากน้ำดื่มหรือว่าน้ำแข็ง ช่วยดื่มและประคบและนั่งในที่ร่มนะครับท่านก็จะปลอดภัยจากอาการ heat stroke ครับท่าน
ทีมงานศิษย์ช่างแดงนะครับทางสี่เลน นาช่างน้อย เป็นสัญญาณทีมงานกับบั้งไฟนั้นจะได้ลาจากกันบอกว่างั้น <laughs> จุดทำอย่างดีๆแต่เราก็กลัวท่านวิ่งเข้าสู่บังเกอร์
อ้าว วิ่งเข้าบังเกอร์นะครับเราอยู่ด้วยกันมา2 เดือนเราก็วิ่งหนีจากกันแล้วตอนนี้
เพราะว่ากติกาบังคับเอาไว้
คอยกับย่านเจ้าคือกันมีแต่ผู้เบิ้งนี่
เข้าแล้ว
2 1 เสียงไหม
หมุนแล้ว
2
ขึ้นอย่างสวยงามเพราะว่าเกียร์หนึ่งนี้จะอ่อนที่สุดนะครับ มันจะเปลี่ยนเกียร์อีกไม่นาน ครับเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนเกียร์2แล้วครับ
เพราะว่ามันมีเกียร์1 2 3ขึ้นอย่างสวยงามนะครับ2529 return นะ
ครับ วิธีสังเกตนะครับ ผู้บ่าวกับผู้สาวมาเที่ยวงาน
โนเนียมน้องจอย สุดท้าย ครับลงกลางสมบูรณ์นะครับ
วิธีสังเกตว่ากำลังจีบกันใหม่ๆนี่ เดินยางตามข้างหน้าก็เกาะแขนดึงแขนกันไปนะครับ แต่ว่า
ขออนุญาตนะครับขออนุญา
ผ่านไป 2-3 เดือนนี่
ตแจ้งเวลาทางการของเทพหกเงินฟ้าหนุ่มนาเสียงนะครับทำเวลาได้ 264.93 วินาทีครับ 264.93 วินาที
บั้งไฟเครือญาติ กลุ่มชัย ทีมงานแหลมหวาย จุดแล้วครับท่าน ไปยางมากนะเลี้ยวหลังเบิงนะครับ จุดแล้ว เข้าแล้ว และก็ขึ้นแล้วครับท่าน เคลื่อนจากลานจุดอย่างสวยงาม กลุ่มชัย เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
ปาดบ่แม่นกลุ่มไส้ธรรมดาได้นี่
คุมเอาครับนี่
กลุ่มครับ
ตะไล10 ล้านพร้อมหรือยังครับเคลื่อนเข้ามาเลยหรือว่าให้โทรศัพท์หรือให้เสียงยกมือฉายไฟด้วยครับ
ล่มกลางหรือยังครับ
ลมกลางสมบูรณ์ไหมครับ
2 รู
เลิกครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าที่บังเกอร์
เฮาอยู่นะมาหันเห็นเฮาอยู่ครับมาหันเห็นอยู่
<laughs> ทยอยออกแล้วครับสัญญาณไฟมาแล้วครับท่าน จะจุดในลำดับต่อไปนี้ บุ๊บวิ่งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้ ไม่แน่นอน เข้าแล้วเพราะว่าบั้งไฟบั้งนี้นั้นจะเริ่มจากเกียร์3เกียร์4เรามาลุ้นต่อว่าล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
โอ
โอ้เสียงเป็นตะย่าน
้ เสียงเป็นตาย่าน กึกก้องกัมปนาท พงาดฟ้า เสียงบังไฟตะไลขึ้น พ่อใหญ่หำพ่อใหญ่หำบ้านหนองกรุงมาหาหมูอยู่กองอำนวยการเนี่ย ร่มเข้าไป
ยังไม่กลางนะครับกลางแล้วสมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วครับเราลุ้นเวลาเลยทีนี้
นะครับ
ตะไล10 ล้านเป็นยังไงครับเข้ามาหรือยัง
เคลื่อนมาเลยครับตอนนี้กำลังซ่อม
ทีมงานนาเรา และรับประกันคุณภาพโดยสปป.คอควายเข้านา น้องใหม่ สถิติปีที่แล้วลืม ราคาคุยมีกระดอดอ มันดำไข่ยาเพิ่นว่าจุดแล้วครับท่าน แล้วก็ขึ้นแล้ว เสียงกระก้องกำมนาส่วนมากบั้งไฟทีมนี้จะไม่มีเกียร์หนึ่งนะครับมี3 4 5ไปเลย
ลงหัวแหลนคอควายเข้านาครับทำการจุด
เข้าคิวเลยครับเข้ารอเลยครับ
ในโอกาสนี้ครับ ท่านผู้อำนวยการ นะครับสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3นะครับท่านสุริยะใจวงศ์นะครับท่านได้มอบเงินสนับสนุน 2,000 บาทนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านนายกครับถ่ายรูป ด้านหลังก็จะเป็นเสื้อสนับสนุนจากไอ้หนุ่มเสี่ยวเอ้อนะครับสนับสนุนให้ผู้อำนวยการโมเมนต์เสี่ยวเอ้อเป็นคู่เพราะเหตุบังไฟเนี่ยเบิ่งอยู่นี่
ต่อไปเลยนะครับนั้นดูหมดนะครับไม่ได้ดูแค่4คน
ครับสัญญาณไฟมาแล้วครับท่าน
ไม่เกิน4คนนะครับคนอื่นเข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
พ่อกระแดงแท่งตุน
ส่วนมากนี่เราจะ
เขาพยานดอก
รักษากติกาตลอดครับจุดแล้วครับท่าน
กันว่าพ่อกระแดงเขาพยานเด้อ
เข้าแล้ว เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับอย่างไงแล้ว เราเชื่อนะครับขึ้นแล้วครับสหมิตรสหาย2537ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ โอ้บังไฟเทศบาลตำบลกุดว่าขึ้นจ้ะ
มีแต่ขึ้น เข่าเร็วขึ้นดน
ครับ
ครับ
พ่อกระแดงแทงต้นแทงเร็วเข่าเร็วขึ้นเร็ว
ขึ้นนานขึ้นนาน
แต่ว่าจะ
ต้องบั้งไฟตะไลล้านกุดว่า
ห้ามลงเร็วเด้อ
ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
ลมกลางแล้วครับไม่เป็นไรครับ
นั่นแหละที่เลื่อนลำดับนั่นแหละ
กติกาก็ยังเหมือนเดิม บ่ขึ้นกระแตก บ่แตกกระสุ นี่ละมันบ่สมบูรณ์ มันบ่อ้วนอ้าวขึ้นแล้วนะครับขึ้น้แล้ว
โอ ยบังไฟขาแดน อันนี้เกียร์หนึ่งเยอะนะครับเกียร์หนึ่งเยอะ
ไม่แน่นะครับบางที่จุดสุดท้าย ที่ไม่สมบูรณ์อาจจะได้แชมป์ก็ได้
ใครจะไปรู้
ดูนะครับดูมีสุด ลงแล้วนะครับแต่ล่ม
คนกำลังทยอยออกมานะครับทีมงานช่างบังไฟ เราจะใช้คนจุด ไม่เกิน4แต่ละค่ายแล้วแต่จะจัด ว่าจะจุดกี่คน จุดแล้วครับท่าน กำลังเข้าแล้วเข้าแล้วบังไฟจะทำการหมุนเองนะครับ แต่คนนั้นให้เข้าบังเกอร์ ขึ้นแล้วครับท่าน ละอองดาวลำลึกภักดีขึ้นอย่างสวยงาม เราก็มาลุ้นก๊อกต่อไปว่า ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
จะทำเวลาได้เท่าไหร่ละอองดาวลำลึกภักดีนะครับ สังกัดอัดที่วัดป่านะครับดูแลโดยนะครับคุณครูภักดีพันธุโพนะครับให้การสนับสนุน
อันนี้ก็บ่ได้เมื่อเฮือนมา2 เดือนแล้ว คู่พักดีก็ได้
จังหวะอยู่เดี๋ยวนี้
นอนอยู่แต่วัดนั่นละ
ครับ แต่ดีที่ศิษย์วัดป่าได้มีข้อได้เปรียบคือมีอาหารเสริม เพราะว่ามีมะม่วงหลายชนิด <laughs> มะม่วงไข่มะม่วงอกนกมะม่วงอกล่อง ประหยัดก็มัว บายโบกก็มีอ่ะก็ทำด้วยใจนะบ้านกุดว่าของเรานะครับ มันอยู่ในสายเลือดแล้วสำหรับบั้งไฟตะไลนะครับ
เมียก็ให้อภัยอยู่นะครับ ถ้าทำบั้งไฟเสร็จบุญบั้งไฟก็ให้อภัยให้กลับบ้านได้นะครับ
กันยังมีอุทธรณ์ให้อยู่
โดยเฉพาะ หัวหน้าแหลมหัวหน้าแหลม อาจารย์
โอ้ยเบาเปียบเดี่ยวมาส่งเลยไก่ต้มน้ำปลาจากพิษณุโลก
จุดแล้วครับท่าน
ด้านหลังกองด้วยกัน
ครับจุดแล้ว
อยู่ด้านหลังกองด้วยกันนะครับอยากชิมอยาก กินก็เชิญที่ไก่ต้มน้ำปลาพิษณุโลกนะครับ
ลำดับที่ 13เข้าแล้วนะครับ ครับ ขึ้นแล้วขึ้นอย่างสวยงาม สิทธิ์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้า
ลำดับที่13นะครับศิษย์คำเพียรลอยลมโดกเบิกฟ้า ขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามมาติดตามว่าลมจากกลางสมบูรณ์หรือเปล่าจะทำเวลาทำลายสถิติได้ไหมนะครับ
สวยจริงๆนะครับ
ขณะนี้สถิติที่นำก็คือ 45.73 ขลำหวานแอนมากอร่อยหอมท่านอภิชัยบอกว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเพิ่นว่า
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ร่มกลางสมบูรณ์
ครับ
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณแม่ค้าที่มาให้คณะกรรมการประชาสัมพันธ์ชิมจะได้ประชาสัมพันธ์ให้
เป็น
ไก่ต้มน้ำปลา
ลำดับที่14เข้าจอเลยนะครับ
ไก่ต้มน้ำปลาจากพิษณุโลก
พิษณุโลกนะครับ อยากให้โฆษณาเอาให้โฆษกซิม
และก็ทีมงานมิตรภาพ 2531 จัดทำโดยทีมงานเจริญชัยพาณิชย์ทีมงานมิตรภาพ 2531 ทยอยออกมาแล้วครับ จะเหลือเฉพาะคนที่มีไฟอยู่ในกระเป๋า ให้สัญญาณไฟเรียบร้อย อีกสักครู่ก็จะจุด
พร้อม
จุดแล้วเขาก็จะทำตามกติกาที่ตกลงกันไว้
เขาจะวิ่ง100 เมตรนะครับหลังจากจุดเสร็จ
ก้มลงบูชาเจ้าที่เจ้าทางแล้วจุดณบัดนี้ ครับจุดแล้วครับท่าน หมุนไปเรื่อยๆนะครับวิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับยังไงแล้วเรารักษากติการักษาเวลาขึ้นแล้วครับ มิตรภาพเหินฟ้า2531ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นลำดับต่อไปว่า ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
เป็นไปไทย
เลย
ครับ เข้าใจ
กองมือการ กันค่ายหลายกับแบงมาทั้งกรรมการจับเวลาในเด้อ ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
แก้ไขเด้อแก้ไขเด้อ
โอ้ ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยัง คนที่หวังดีแล้วเก็บบั้งไฟของค่ายบั้งไฟไว้ ท่านทำผิดประกาศเทศบาลตำบลกุดว่า เพราะว่าบั้งไฟที่จุดไปแล้ว เป็นสมบัติของค่ายบั้งไฟ ท่านจะไปเก็บแล้วเรียกค่าเสียหายหรือค่า เก็บค่าไถ่ไม่ได้ ถือว่าผิดกฎกติกาของการแข่งขันบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดว่าไป
เข้าแล้วครับท่าน
จุดแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว
นี่แหละครับรวมศิษย์หนูน้อยหมวกแดง รับประกันคุณภาพโดยอาจารย์อาวุโสนะครับตาเดช
คอยติดตามว่าล่มจากกลาง สมบูรณ์หรือเปล่า ขณะนี้ในหน้าจอทีวีของ พิธีกรเห็นชัดเจน นะครับกำลังขึ้นพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า ควันเป็นเกลียวสวยงามมากครับท่านบัวลอย
เป็นเกลียวห่างๆนะครับสูตรของตาเดช
ล่มแล้วก็กลางสมบูรณ์เป็นวงร่มวงกลม กลางสมบูรณ์นะครับหมุนติ้วติ้วสายขวา
สีนั้นยังดูไม่ออกนะครับเป็นสีหมอก
ครับผม
แม่คือว่าเพิ่นเอาเรามือ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งเวลาไปทางการ มิตรภาพเหินฟ้า2531นะครับ ทำเวลาได้ 141.88 วินาทีครับ 141.88 วินาที
ขอบคุณสำหรับคณะกรรมการจับเวลานะครับเวลาอย่างเป็นทางการนะครับ ของมิตรภาพเหินฟ้า 2531
อย่าไปเรียกร้องสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทีมงานทยอยออกมาแล้ว
มันยัง
เป็นความหมายว่า
เป็น
พร้อมที่จะจุดแล้วบั้งไฟทีมงานสอสว่างรถไถใหญ่
ธงเขียวโบกสะบัด เป็นการแสดงถึงความพร้อมของสอสวัสดรถไถใหญ่ บั้งไฟตะไลแสนประจำปี 2566 พร้อมที่จะทำการจุดณบัดนาว
ครับ จุดแล้วครับท่าน ทีมงานหวานตลอด วิ่งนะครับเข้าบังเกอร์ สูตรปุ๋ยนะครับ15 15ขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นลำดับต่อไปว่า ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่ ในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโรงน้ำแข็งใจดีไอ เป็นโรงน้ำแข็งที่เย็นที่สุดในอำเภอกุฉินารายณ์
เย็นที่สุดในโลก
สนับสนุน เงินมานะครับ100 บาท โดยผู้จัดการ ทิตรัตน์และก็เจนิศรีกำพลชนีนาถ ต้องขอขอบใจมากๆนะครับ
น้องฝนมารับตังค์จากใจดีไอด้วย
สำหรับบ้องไฟที่ตกสู่พื้น
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ ที่พิสูจน์หลักฐานเรื่องลายมือ ถ้าท่านยังไปจับบ้องไฟ แล้วยึดเป็นค่าไถ่นะครับเรามีกระบวนการที่พิสูจน์ลายมือถือว่าท่านเป็นคนที่ลักทรัพย์ นะครับเป็นสมบัติของทีมงานบั้งไฟนะครับถ้ามี
คือมาคอยแต่เพ่งกันแล้ว โอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
จุดแล้วครับท่าน หมวกตก special แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับ จัดให้เต็มคาราเบลเลยนะครับ มีทั้งเพลงประจำค่าย เอาแล้ว
ขณะนี้จุดเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้คือเกียร์หนึ่งหลายแต่ว่า
เกียร์หนึ่งเข้าไปแล้วจูซื่อๆอยู่ท่านนะพี่ชัย มันเกียร์ได้มันสูตรใดก็เดี๋ยวนี้ มันคืออยู่ซื่อๆอยู่ในเกียร์ก็ได้
อย่าออกจากบังเกอร์นะครับถ้าบั้งไฟลักษณะนี้ห้ามออกจากบังเกอร์นะครับ
สงสัยผสมน้ำปลาตะกอนนังงานน้องไม่ได้สูตรนี่ เอาไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงาม
มันคืออ่อนจังสี่ละขึ้นก็ได้
โอ้มันเกียร์หนึ่งหลายโพดเว้ย
อ้าวปืนขึ้นไปหมวกที่ตกขึ้นมานี่
เป็นสูตรผสมน้ำปลากาหน่อไม้ ขึ้นชาแต่โดนเพื่อนกาหน่อไม้เนี่ย
ครับล่มกลางสมบูรณ์ครับ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วนะครับอยากโชว์ร่มอยากโชว์ร่มนะครับ
เป็นบั้งไฟไฮไลท์ที่เราเตรียมมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนการขึ้นการลงการกางร่ม
ว่า
บั้งอื่นตามเข็มนาฬิกาบั้งนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับเราเน้นให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการขึ้นการลงเป็นยังไง ส่วนมากการขึ้นการลงมันสิติดไฟมันแนมบ่เห็น ลงกลางอย่างสวยงามถึงพื้นแล้วคอยติดตามว่าเวลาจะทำลายสถิติได้หรือไม่
ขออนุญาตนะครับ
ปีนี้ไม่กางเต็นท์ทำอยู่ใต้ตะล่างเถียงเลยบอกว่างั้น เหตุอยู่ใสก็ขึ้นคือเก่าเพิ่นว่า ทยอยออกมาแล้วครับ รักลูกตั้งนี่คือบังแต่ไปง่ายเนี่ยนะ
ขอบคุณ
แล้วไปง่ายคน
ช่างโจ้ ทีมงาน ฝ่ายช่างเทศบาลกุดว่า
จูแล้วครับท่าน
ให้เสียงออกไปสู่
เข้าบังเกอร์เลยนะครับ
เสียงตามสายด้วยนะครับวันนี้
ช่างเบสผู้จุดนะฟ้าวออกเร็วๆเด้อพอได้ไปยิ่งนกมันเนี่ย ขึ้นแล้วครับ ถ้าไม่ขึ้นจะกองก้นให้เตะ ว่าจะได้ถือขลำ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับฝ่ายสนับสนุนกิจกรรมบุญบั้งไฟตะไลล้านของเรา เสี่ยเบิร์ดซุ้มไก่ชนสมีสุวรรณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริจาคมา 10,000 บาทนางสาวสุรัตนาภูเกิดพิมพ์เจ๊แมมนะครับภูเกิดพิมพ์เจ๊แมมเป็นนายกสมาคมศิษย์ว่าเรืองเวชศิษย์เก่าศิษย์ว่าเลยบริจาค 15,000 บาทนะครับโรงแรมบ้านคุณแม่บุรวาท
ครับร่มกายสมบูรณ์นะครับสำหรับชัยวิสิทธิ์เหินฟ้า ครับ ครับครับเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก็ขึ้นเฮ็ดอยู่ตารางเถียงก็ขึ้นเพิ่นว่า
ขึ้นคือเก่าเนาะ
ก็เชื่อแล้วล่ะครับเชื่อในฝีมือ <laughs>
ได้เวลาฉันภัตตาหารเพลแล้วเด้อคัน พระครู่ว่าท่านได้ฉันกะ
เต้นสีเหลืองวะ นะครับขออนุญาตเพิ่มเติมผู้บริจาค
บ่เป็นหยัง
เมื่อนี้ถือว่าฉันขอปลา
นะครับ <laughs> กินข้าวปลาป่ะฉันข้าวปลาเนาะโรงแรมคุณแม่บุรวาทนะครับคุณวิทยาธร